การเดินทางไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนั้น มันก็ถือเป็นการพักผ่อน ช่วยฮีลใจจากเหนื่อยๆทำให้เรารู้สึกดีขึ้น
การไปเที่ยวที่ได้ทำอะไรในแบบที่ชอบ แบบเต็มที่ แบบไม่มีกั๊ก มันเป็นการเที่ยวที่แบบสนุกสุดๆไปเลย เที่ยวแบบไม่ต้องมากำหนดเวลากำหนดโปรแกรมว่าวันนี้จะต้องไปเที่ยวกี่ที่ ทำอะไรที่เราอยากทำ เป็นอะไรที่โคตรจะฟินเลย ตอนนี้เราก็นั่งชิลๆที่คาเฟ่นะคะ เราก็จะทำตามใจเราอยากทำอะไรก็ทำนะคะทริปนี้
ที่นี่คือ
Camper Coffee and Chill.
ก่อนจะมาเป็นคาเฟ่นี้เนี่ย ที่นี่เคยเป็นค่ายมาก่อน มีการจัดกิจกรรมให้เด็กๆมาเข้าค่าย แต่เมื่อเกิดสถานการณ์โควิดขึ้น
สถานที่นี้จึงกลายเป็นคาเฟ่สำหรับเราที่นี่เหมาะกับการนั่งชิลมาก อากาศดี มีลมพัดเย็นสบาย แต่แนะนำไม่ควรไปตอนเที่ยงบ่าย เพราะแดดประเทศไทยคือที่สุด
อ๋อรู้แล้ว
เออแค่นั้นเกี่ยวขึ้นไปแค่นั้น มันก็อยู่ละเออแค่นั้น
ใช่เหรอ ไม่อยู่แม่
อยู่ ป้าทำไม่เป็น
ใช่เหรอแม่อย่างนั้นเหรอเขาไม่ได้พันอย่างนั้น
ย่าทำอะไรเนี่ย
ย่าก็ทำไม่เป็นอีกอ่ะ
ทำไมจะไม่เป็น กูทำแผนบ่อย
กูสาวสาวกูทำ กูทำแฝนยั่วปู่อยู่บ่อยๆ
ๆกูไม่ต้องยั่วหรอกโบอะ
มึงไหวไหม
ไหวไหมโป เอาเอาเอาเดี๋ยวถ้าถ้าโหลด
เดี๋ยวเอามันพัน
เอาละ
อันนี้ กูทำอยู่บ่อยๆแล้วมันเขาทำกันได้ยังไงฟังรู้แล้วล่ะ
ทำไมมันไม่อยู่วะ กูทำบ่อยๆมันอยู่
เขาทำจีบสองจีบแล้วก็ไฟจีบหนึ่ง
มันคือดอกอะไรนะ ดอกอะไรนะป๊า
จำปีเหรอ เฮ้ย นี่ไงอยู่
วันนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศที่พัก ที่เราจะพักคืนนี้
ชิลมากปะคะ
ชิลค่ะ
ตอนนี้คุณโฟกำลังเปลี่ยนชุดไปว่ายน้ำนะคะ
มาเล่นน้ำ ชมวิว เป็นอะไรที่แฮปปี้ผ่อนคลายมากเลย
เดี๋ยวเราก็จะออกไป เซเว่นกัน
ช่วง First Four ทัวร์เซเว่น
ข้าวเย็นในเย็นนี้นะคะทุกคนก็คือหมูกระทะนั่นเอง Good morning ค่ะ Hi ค่ะ ไปค่ะเดินไปกินข้าว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ริมผาค่ะ วิวสวยมาก เปรียบเหมือนอยู่เชียงใหม่ แต่แดดนั้นก็แรงไม่มีแผ่วเลยจริงๆ
ที่นี่เป็นสถานที่ที่ชอบมากที่สุดในทริปนี้ เป็นคาเฟ่ริมทะเล บรรยากาศดีมาก นั่งชิลๆ ลมเย็นๆ ฟังเสียงคลื่นทะเล ฮิวใจสุดๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็อยากให้ใครหลายคนนะคะ ได้ไปพักผ่อนฮีลใจ ปล่อยใจให้สบายเที่ยวในแบบที่คุณชอบสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย